สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาแนะนำ วิธีการถอยนะครับรถหนักแล้วก็ การขับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ หรือว่ารอบอิหยังรถหนักนะครับ กับ พคลคนใหม่นะครับ ปะ มาลองเบิ่งทักษะฝีมือ อันดับแรกเข้าให้สัญญาณในการถอยนิดนึงนะครับ รถหนักนะครับ กำลังจะเดินทางไปสมุทรสงคราม สีเห็นทางวะเนาะพี่น้อง กระจกฝั่งซ้ายมือนะพี่น้อง มาเมืองกันการออกตัวรถหนักออกตัวเกียร์หนึ่ง เปลี่ยนรอบที่เท่าไรเปลี่ยนรอบ
1,100
เปลี่ยนรอบ1,100นะครับ
1,100 1,200
1,100 1,200การเปลี่ยนเกียร์นะครับ ถามว่าเป็นหยังคือเปลี่ยนรอบ ต่ำแท้1,100 1,200
มันจะได้เรื่องเรทดี
มัน
หรือจะรอบ1,300ก็ได้ รอบจะบ่ตกหลาย
คือ รถขนส่งน้ำมันนะพี่น้อง การเปลี่ยนเกียร์ที่แตกต่างกันกับรถวิ่งการเกษตรนะครับ รถวิ่งการเกษตรเนี่ย บางคนนะเขาวิ่งเขาบ่ได้จำกัดเรทบ่ได้จำกัดน้ำมัน เขาเปลี่ยนเกียร์เทื่อหนึ่งรอบ 1,400 1,500 พู้นเดะ แล้วก็มันแตกต่างกับ รถเฮา แล้วมันมีเรทน้ำมัน
ที่ สูง
เรทมันสูงมันนี่ก็ การเปลี่ยนเกียร์ รอบสูงๆมันก็บ่แม่นผลดีต่อเรา เราต้อง เปลี่ยนเกียร์สักรอบ1,100
100 1,200 1,300
เพื่
ประมาณ
อรถเรามันสิได้เรทน้ำมันนะครับ บางคนอาจว่าเปลี่ยนรอบสูงอาจสิกินน้ำมัน เรทขาด เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับมาวิ่งจากระยองไปสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ ตอนเย็นกลับมาบริษัทว่า เราสิได้เรทน้ำมันบ่นะครับ เรท 4.0 เดี๋ยวเย็นๆกลับมาแล้วจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเราสิได้เรทบ่ อันนี้ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินก็ ถ้าเป็นคนเป็นรถเนี่ยเขาสิฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องเรานี่รอบมันได้บ่มันยังแรงบ่ถ้าเกิดเครื่องมันตกเบาลงก็แสดงว่ารอบมันกำลังมันตกลงนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ คือว่าทดเกียร์ลงมานะพี่น้อง อันนี้พอเขารอเพิ่งเข้างานได้3-4 เดือนนะครับ แต่ว่า ประสบการณ์ทางบริษัทอื่นก็โชกโชนคือกัน แต่ว่ามาอยู่นี่ก็เหมือนเด็กฝึก ฝึกหัด ฝึกใหม่
ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง
ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง บางเทื่อมาการมาขับรถก็บ่ชินนะ ยังแบบงงอยู่ บางเทื่อเข้าเกียร์ผิดเข้าเกียร์ถูกก็มียังงง คลิปนี้ก็แนะนำสำหรับคนอยากเป็นรถหรือว่าคนกำลังศึกษามองแนวทางในการขับรถอยู่นะครับ อันนี้ถนนไทยแลนด์มอเตอร์เวย์หมายเลข7นะครับ แล่นมาจากไอ้พัทยานะครับก็สิไปพุ่นแหละสิไปตัดเบี่ยงออกซ้ายอยู่ก่อนสิเข้าพระรามเก้านะมันสิมีเบี่ยงออกซ้ายอยู่ถ้ารถมันลอยแล้วเราก็ปล่อยไหลเรื่อยๆนะพี่น้อง บางคนถ้ารถมันลงเนินเขาก็สิยกคันเร่ง เพื่อให้รถมันไหล ไหลเพื่อเราบ่ต้องเหยียบคันเร่งนะเพื่อแบบเขาเรียกว่า ถ้าเราแตะคันเร่งปั๊บเหมือนเบิ้ลเนาะเหมือนเบิ้ลรถมันก็สิอาจสิว่ามีการกินน้ำมันนะถ้าเกิดรถมันไหลแล้วเราปล่อยไหลไปเรื่อยๆมันอาจสิ save อาจสิเป็นการเป็น save น้ำมัน อันนี้กูรูเพิ่นแนะนำมาเดะ <laughs> ก็เลยเราก็เลยมาแนะนำต่อบ่รู้ว่ามัน100%บ่การปล่อยรถไหลลงเนินกับเหยียบคันเร่งลงเนินตัวใดมัน save น้ำมันกว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับผม